โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องดาวัต DravusChannel นะครับ ก็คือที่วันนี้จะมารีวิว deck สีเหลือง สีเหลืองคาตาคุรินะครับของ OP ศูนย์ สาม นะครับ โดยผมจะพูดเป็น สอง ช่วงก็คือช่วงแรกก็คือ การ์ดแต่ละใบมีผลต่อ deck การ์ดใบไหนที่ควรใส่บ้าง แล้วก็วิธีเล่นเบื้องต้นนะครับ โอเค ก็ อันดับแรกก็ขอบอกก่อนนะครับว่าเป็นความคิดของตัวผมคนเดียว อาจจะมี list deck ที่ดีกว่าของผม หรือว่ามีความคิดที่ดีกว่าของผมอีก ก็ลองหาดูกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือความคิดของผมที่ได้ทดลองเล่นกับ deck meta อย่าง deck หนวดขาว หรือ deck อื่นๆมานะครับ ก็โอเค เราจะมาเริ่มพูดที่ตัว leader ครับ leader คาตาคุริ leader คาตาคุริเนี่ย บอกว่าติดด้งหนึ่งเมื่อโจมตีสามารถดู life ใบบนสุดของเรา หรือคู่แข่งจำนวนไม่เกินหนึ่งใบ และนำไปไว้ที่ข้างบนสุดหรือข้างใต้สุดของ life จำนวนเดิม และถ้าใน battle นี้ใบนี้ก็คือบวก หนึ่งพัน ก็คือเอาง่ายๆ เราติดหนึ่งด้งตีออกดู life ใบบนสุดของเราหรือของอีกฝ่ายแล้วเรียงไว้ได้จากบนสุดหรือต่ำสุดจากล่างบนสุดหรือล่างสุดนะครับ แล้วบวกพลังโจมตีไป หนึ่งพัน เป็นตัวที่สามารถตีออก เจ็ดพัน แบบง่ายๆ ใช้ หนึ่ง ด้งต่อ turn แถมเราสามารถรู้เราสามารถรู้ถึงการได้ trigger ของเรา หรือเรียง trigger ไว้บนล่างได้ อีกสำคัญก็คือสามารถดูของอีกฝ่ายได้ด้วย ซึ่งเป็นการ์ดที่มีผมมองว่าเป็น potential ที่สูงมากๆของ leader นะครับ โอเค โดย list ของผมก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละ ทีละช่วงนะครับ ก็คืออ่าการ์ดที่มีความจำเป็นต่อ deck คาตาคุริสีเหลืองนะครับ ที่มีความสำคัญมากๆ อย่างเช่น บังคับใส่สีเลย โอเค ผมจะบอกใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่งก็คือเปรอสเปโรนะครับ นั่นก็คือใบนี้ อ่า เราต้องใส่ทั้งหมด สี่ ใบอย่างแน่นอนครับ key หลักของ deck นี้พยายามเล่นเป็นตัวที่มี trigger กระโดดลงมาจากอ่า damage zone นะครับ ก็คืออ่าจะมีอ่าแครกเกอร์ใบนี้นะครับอ่าสมูทตี้ใบนี้ แล้วก็เปรอสเปโรนะครับ ทั้งหมดรวมกันแล้ว สิบสอง ใบที่มีความสามารถโดดจาก Security อ่าที่จริงก็คือมีตัวนี้ด้วยเป็น blocker แต่ว่าเราพูดถึงตัว core deck ที่จะต้องบังคับใส่ สี่ ใบก่อน แบบละ สี่ ใบนั่นก็คือ สาม ใบนี้นะครับ สาม ใบนี้นะครับ มีความสามารถเหมือนกันก็คือ เมื่ออ่า trigger ทำงานสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ แล้วก็กระโดดลงมาจาก Secure Security เนี่ยลงมาบนสนามได้เลย โดยอ่า skill แต่ละตัวนะครับ เราไม่ได้คำนึงถึง skill skill ตัวของมอนนะครับ เราคำนึงถึง skill ที่โดดออกมาจาก secure ได้เป็นอันดับแรก เพราะว่า ด้วย list list ของคาตาคุริเนี่ยเราสามารถเรียง Security ได้ เราสามารถเลือกให้มันลงออกมาในช่วงแรก ๆ ได้ ถ้าเกิดมันอยู่ใน Security นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ deck คาตาคุริเนี่ยเล่น deck trigger เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเราสามารถใส่การ์ดอีเวนต์จำนวนมากได้ อย่างเช่นใน list ของผมเนี่ยครับใส่อีเวนต์อยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ใบ หรืออาจจะมากกว่านั้นได้อีกนะครับ ด้วยที่เราคิดว่าโอเคอีเวนต์เนี่ย มันอาจจะมีความที่ว่า ค้างมือหรือเราไม่สามารถนำลงไปป้องกันได้ แต่ที่จริงแล้วนะครับ มันมีความจำเป็นมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราเพิ่มโอกาสที่จะออก trigger เกิด trigger ใน damage zone อีกฝ่ายก็จะเสียเปรียบได้นะครับ แล้วก็ การที่พวกใบนี้ค้างมือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์เสมอไปนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าการที่เรามีการ์ด โดดจาก Security ได้โดยการทิ้งมือเนี่ย มันมันเลยยังมีประโยชน์นะครับ อย่างเช่น เมื่อเราเปิด ได้เพโรเพโร แครกเกิลหรือสมูทตี้เนี่ยแล้วบนมือเรามีอีเวนต์จำนวนมากเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดพวกนี้เพื่อเอาพวกนี้ลงสนามได้ การ์ดลำดับถัดมานะครับ ก็เป็นการ์ด การ์ด ที่มีความสำคัญก็คือพวกการ์ดอีเวนต์นะครับ การ์ดอีเวนต์เนี่ย หลักๆนะครับ ผมใส่ไปตามนี้ เพราะว่าเป็นการ์ดที่มีผลต่อ ต่อความสามารถของการ์ดอื่นๆใน deck เช่นใบนี้ ใบนี้บอกว่า เมื่อเกิด trigger สามารถเรียก monster ที่มี trigger จากบนมือได้ cost cost ไม่เกินสี่ครับลงบนสนาม คือแม้ว่าพวกนี้จะไม่ได้อยู่ใน trigger zone นะเอ้ยใน damage zone แล้วกระโดดออกมานะครับ ใบนี้ก็สามารถเกิดผลและสามารถดึงพวกนี้จากบนมือได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่า cost ลงมานะครับ และการ์ดใบต่อมานะครับ เป็นการ์ดที่ เรา เราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้เพียงเอามาทิ้ง หรือให้เกิดผลใน trigger zone เท่านั้น อย่างเช่นใบนี้ การเล่นสายคาตาคุรินะครับ เราไม่ควรจะหยิบ damage ขึ้นมือจากสายของบิ๊กมัมเลย ไม่ควรจะใช้ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ควรจะใช้ แต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าคือใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเกิดใน trigger เนี่ยมันจะทำลายเลย แต่ถ้าเกิดไม่เกิด trigger เนี่ยมันจะต้องหยิบ damage ขึ้นมือ ซึ่งไม่มีความจำเป็นสำหรับ deck คาตาคุรินะครับ ใบต่อมานะครับก็จะเป็น ใบนี้นะครับ ใบนี้ Stay Alive เนี่ย มีความจำเป็นต่อ deck นี้ค่อนข้างมากครับ เพราะเราอยากจะเพิ่ม life คือช่วงแรกๆ ถ้าเกิดเราเปิดเจอแล้วพยายามให้มันเป็น damage แรกๆ เราถ้าเกิดคาตาคุริเปิดเจอเป็น damage ที่ หนึ่ง ที่ สอง ไม่ควรนำไปไว้ล่างสุดนะครับ จะบอกว่า ไม่ควรนำไปไว้ล่างสุด เพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่าย late game อีกฝ่าย life มีสูงเนี่ยอีกฝ่ายสามารถเลือกที่จะ ถอน life ของอีกฝ่ายได้ทำให้ใบนี้ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ เพราะงั้นแล้วใบนี้ถ้าเกิด เจอใน damage ที่ สาม ที่ สี่ ก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่แล้ว แนะนำให้ขึ้นมือเพื่อนำมาทิ้งเพื่อใบต่อไปดีกว่า ส่วนการ์ดใบอื่นๆนะครับ ใบนี้ใบต่อมาครับ เวทก็จะประมาณนี้เราสามารถเลือกเล่นได้ และ โอเค การ์ดหลาย ๆ ใบที่เรานั่งดูในสีเหลืองในช่วงนี้นะครับ ก็จะมี blocker ทำไมเราถึงไม่ใส่ blocker นอกจากบูเล่นะครับบูเล่มีความสามารถที่จะโดดลงมาจาก Security ซึ่งมีโอกาสที่จะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้บูเล่นะครับ แต่ว่าบูเล่ก็สามารถโดดจาก Security Security ได้เหมือนกัน เพราะงั้นแล้ว ก็ถือเป็นการ์ดที่มีประโยชน์มากๆ ส่วนใบอื่นๆนะครับซันจิ ซันจิเป็นการ์ดที่มีประโยชน์มากครับ สามารถลงได้ตั้งแต่ turn หนึ่งหรือ turn สอง เล่นคู่กับคาตาคุริได้เก่งมาก แต่ว่า เดี๋ยวผมจะอธิบาย วิธีเล่นอีกทีครับ แต่ซันจิเนี่ยอาจจะแพ้สำหรับ deck ทำลายก็คือ deck ทำลายสีแดงเนี่ยจะทำลาย สามพัน หรือต่ำกว่าทำให้ซันจิไม่ค่อยมีประโยชน์มากนะต่อสีแดง แต่ยังไงก็มีความจำเป็นต้องใส่สีเพราะว่ามีพลังป้องกันถึง สองพัน สตูเส้นก็เช่นกันสตูเส้นเนี่ยมีการ์ด สองพัน เช่นกัน และมีบางครั้งสามารถทำลาย cost หนึ่งหรือต่ำกว่าได้หากทิ้งการ์ดที่เป็น trigger อาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากหรอกครับ แต่ว่าเป็นการ์ด cost หนึ่งที่มี การ์ด สองพัน ใบต่อมาที่ใส่ สี่ หรือ สาม ก็ได้ ก็คือ ตัวของพุดดิ้งแต่พุดดิ้งควรจะใส่ สี่ เพราะว่าเป็นการ์ดที่สามารถ search การ์ดมาเล่นได้ ใบถัดมาโอเว่นนะครับโอเว่นเป็นใบทางเลือกที่ผมเลือกมาใส่ เพราะว่า มีโอกาสที่จะได้ใช้ในบางครั้ง เพราะมีการ์ด หนึ่งพัน พร้อมกับความสามารถแบบว่าติดหนึ่งด้ง เมื่อตีออกสามารถทิ้งการ์ดที่เป็น trigger หนึ่งใบเพื่อบวก สามพัน สามารถตีออกได้ถึง แปดพัน แต่ว่าเป็นการ์ดทางเลือกเท่านั้นนะครับ และใบนี้ก็เหมือนกันคาตาคุริ S เอส อาร์ จาก Starter นะครับ Starter คาตาคุริเนี่ยไม่ค่อยมีความจำเป็นกับ deck คาตาคาตาคุริ lead เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ deck คาตาคุริคาตาคุริ leader เนี่ยจะเป็น deck ที่เลี้ยง dam ทำให้มีโอกาสมากที่ dam ของเราจะสูงกว่าอีกฝ่าย ทำให้คาตาคุริลีด เอส อาร์ จาก starter เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับ deck นี้เท่าไหร่ แต่ว่าใช้ได้เหมือนกันผมเลยใส่ สอง และใบถัดมานะครับที่ ใบสองใบสำคัญก็คือ สองใบนี้ตัวคาตาคุริ พี เอ เอ้ยไม่ใช่คาตาคุริเซก กับบิ๊กมัม เอส อาร์ จาก OP ศูนย์สาม นะครับ คาตาคุริเนี่ย จาก OP ศูนย์สาม เนี่ยไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่ใน จะบอกว่าในช่วง meta นี้แล้วกันครับ ก็คือมันเนี่ย ด้วยตัวของคอร์สแปดที่สามารถเด้งมอนหนึ่งใบไปอยู่ใน security zone เนี่ยอาจจะเด้งของเราหรือเด้งของอีกฝ่ายก็ได้คอร์สไม่เกินแปดเนี่ย มัน อาจจะพูดว่าไม่ทันกินก็คือแบบลงคอร์สแปดใน turn แปดแบบเนี้ยเราอาจจะไปเพิ่ม life เขาโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเราอาจจะทำให้ เสียเปรียบไปเลยก็ได้ แต่ว่าผมคิดว่าควรจะมีติด deck หนึ่งถึงสอง ใบแล้วแต่คนใช้นะครับ โดยผมผมใส่แค่หนึ่งใบหรืออาจจะใส่สองใบในในข้างหน้า แล้วก็ตัวถัดมาก็คือ Big Mom Big Mom เนี่ยผมคิดว่าควรจะติดไว้ หนึ่งถึงสอง ใบเช่นกัน แต่แล้วแต่คนเหมือนกันนะครับ คือ list ส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมพยายามพูดก็คือใบที่ต้องใส่สีก็จะมีเปรอสเปโรสมูทตี้ อ่าแครกเกอร์นะครับ แล้วก็บลูเล่ส่วนใบอื่นๆ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม เอาที่เราชอบเล่น โอเคครับผม ทีนี้เราจะมาพูดถึงช่วงสุดช่วงท้ายนะครับ ก็คือช่วงการเล่น ช่วงนี้ผมได้ซ้อมเล่นกับ deck meta อย่างสีแดงนะครับ สีแดง S หรือสีแดงหนวดขาว แล้วก็สีดำอีกนิดหน่อย โดยที่อ่ะเราพูดถึง meta อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็คือเวลาเราเจอเนี่ยหนวดขาวเนี่ย หนวดขาวนี่มีโอกาส แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับ อ่าหนวดขาวเนี่ยจะ life มากกว่าเรานะครับ เอ้ย life น้อยกว่าเราพูดขอโทษนะครับพูดผิดเมื่อกี้ ก็คือ life น้อยกว่าเราทำให้การ์ดใบนี้ไม่มีความสามารถใดๆแคคเกอร์ก็เช่นกัน ไม่มีประโยชน์อะไรเลย และใบนี้ใบนี้ก็เช่นกัน เพราะว่าการ์ดทั้งสามใบนี้มี เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็ต่อเมื่อ life เราน้อยกว่าอีกฝ่ายทำให้การ์ดหลายใบของเรามีความเสียเปรียบต่อสี สีแดงที่เป็นหนวดขาวนะครับ เพราะหนวดขาวเนี่ยยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งเก่งขึ้นในช่วง damage ที่เขามี Security เนี่ยเหลือแค่หนึ่งใบหรือต่ำกว่าเขาก็จะมีเรือของเขาใช่ไหมครับ ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้ว บวก สองพัน การ์ดที่มีความจำเป็นในในช่วงนั้นนะครับ ก็คือ เวลาเราเล่นเราเล่นนะครับ turn หนึ่งพยายามจะลงพุดดิ้ง พุดดิ้งเนี่ยแม้ว่าจะเป็น สองพัน เราก็ได้ search การ์ดแล้วก็สามารถ ในช่วง late game เนี่ยเราสามารถเอาไว้โจมตีอิโชของอีกฝ่ายได้นะอิโชเนี่ยจะยืนแค่ สองพัน พุดดิ้งเลยยังมีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้าน แล้วก็ส่วนใบต่อมาครับซันจิไม่ควรเอาลงบนสนามอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าซันจิเนี่ยจะยืนแค่ สามพัน ถูกทำลายได้ง่าย ๆ โดยอีกฝ่ายลงวิสต้ามามันก็ตายแล้ว เก็บไว้เป็น สองพัน บนมือดีกว่า ส่วนใบต่อมานะครับ ที่เราควรจะลง ลงในทุก ๆ ตาที่ขึ้นมือต่อให้ขึ้นมือเราต้องไล่ลงไปนะครับ ก็คืออ่าเปรอสเปโรนะครับอ่าสมูทตี้หรือแคคเกอร์ถ้าอยู่บนมือให้รีบไล่ลงไปนะครับ เพื่อรีบเร่ง damage เขาให้หมดเร็วที่สุด เพราะว่ายิ่งหนวดขาวยิ่งอยู่นานนะครับเขาก็จะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ การที่เรารีบปิดเกมเขาเราเล่นเป็น aggro ก็ได้นะครับ เราสามารถเรียงให้การ์ดพวกนี้ถ้ามีอยู่ในสีเขียวให้ไปอยู่ใบบนสุดเสมอ การ์ดใบต่อมานะครับบลูเล่บลูเล่จะเป็นการ์ดที่ ใช้ ใช้ไม่ยากมากครับ ก็คือพยายามให้ไปอยู่ damage ที่ สี่ ที่ ห้า นะครับ เพราะว่าในช่วงที่เขาตีมาเนี่ย mana เขามีโอกาสที่จะปิด ตอนช่วงที่เขาสามารถลงตัวใหญ่ ๆ อย่าง S หรือ มาโก้หรืออะไรก็ตามเนี่ย พอเขาลงมาเสร็จปุ๊บเขาตีมาเนี่ยบูเล่ลงมาเป็นตัวกัน damage ได้ เพราะว่าช่วง late game หนวดขาวจะตีแรงมาก เราไม่สามารถการ์ดได้ทั้งหมด การที่มีบูเล่ในช่วง damage สี่ที่สี่ที่ ห้า ความเสี่ยงจะน้อยลง แต่แม้ว่าบางทีเขาก็อาจจะทำลายได้ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการ save เราระดับหนึ่ง ส่วนใบต่อมานะครับ ก็คืออ่าแสนไอผมจำชื่อไม่ได้ ผม ท่าของบิ๊กมัมนะแสนยาไอแสนยารัตเนี่ย skill ก็คือบอกว่า trigger ทิ้งมือสองใบ อ่าได้ life หนึ่ง เราอาจจะมองว่าเฮ้ยเราทิ้งมือสองใบนะ แล้วเราก็ได้บวกกับการ์ดใบนี้ด้วยเป็นการ์ดสามใบเราก็ได้ life กลับมาหนึ่งแต่ในช่วง late game ที่สู้กับหนวดขาวนะครับ การที่เขาตีมาแรงมากๆแล้วเราได้ life หนึ่งมา แล้วก็ลุ้น trigger ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก การ์ดนี้จึงควรนำไปไว้ damage สี่หรือ ห้า เช่นกันกับบูเล่ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ การ์ดที่ควรจะอยู่ใน secure damage ที่ หนึ่ง สอง สาม ควรจะเป็นอ่าสี่ใบสามใบนี้ก็คือเป็น เปโรสเปโรอ่า สมูทตี้แล้วก็แครกเกอร์นะครับ ก็ควรจะอยู่ใน สาม damage แรก ส่วน damage ที่ สี่ และ ห้า ผมพยายามเล่นให้เป็นบลูเล่กับอ่าอีเวนต์ใบนี้ครับ เพราะว่า ทั้งสาม สามใบนี้ทั้ง ห้า ใบนี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะมีผลกับ deck สีแดงมากๆ ใบ ใบทางเลือกต่อมานะครับ ก็คืออพยายามรีดจนถึง cost สิบพอถึง cost สิบปุ๊บ แล้ว life เรานำสาม สาม damage นะครับ พยายามให้อยู่ที่ สาม หรือมากกว่า ถ้าเกิด life เรานำเขาตั้ง สาม หรือมากกว่า เราสามารถลงบิ๊กมัมได้ทันที เพราะว่าบิ๊กมัมจะกลายเป็นตัวที่ยืนหมื่นสองแล้วก็ยืนโจมตีเขาได้เรื่อยๆ แถมเราได้ฮิวอีกเพิ่มอีกหนึ่ง แต่ว่าใบที่ไม่ควรลงเลยนะครับ ก็คือเจ้าคาตาคุริ พี เอ เอ้ยเซกนะครับ เพราะว่าคาตาคุริเนี่ยไม่มีประโยชน์แทบจะไม่ค่อยได้เล่นกับสีแดงเลย เพราะเขาไม่ได้เล่นตัวใหญ่มากนะครับ แล้วมันทำให้การลงจ่ายถึง แปด เนี่ยทำให้เขามีโอกาสบุกสวนกลับได้มากขึ้น ส่วนถ้าใครถามว่าทำไมผมไม่ใส่การ์ดสีเหลืองใบอื่นนะครับ จากการ์ดที่ออกมาตอนนี้ที่สีเหลืองนะครับ ยังไม่มีใบไหน ที่ผมมองว่าจะดีกว่า การ์ดที่ใส่ อย่างเช่นพุดดิ้งสามพันที่บอกว่า ลงมาแล้วดูไปดู life มันถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ดสองพันก็จริง แต่ผมคิดว่ามันกินที่เกินไปสำหรับใบอื่นๆ ของ deck นี้ ส่วนการ์ดตาม list ที่ผมใส่เนี่ย ไม่จำเป็นว่ามันจะเป็น list ที่ดีนะครับ เพราะว่าคุณสามารถปรับเปลี่ยน ใบอื่นๆได้ทั้งหมด แต่ผมพยายามแนะนำว่า การ์ดที่เป็น trigger สามใบนี้ครับ ใส่ให้ครบ สิบสอง ใบนะครับ โอเคก็ราวๆประมาณนี้ครับ deck คาตาคุริ leader สีเหลืองครับ เป็น deck ที่ผมมองว่าเก่งมากๆ เพราะว่า แม้ว่า เราสามารถตีออก เจ็ดพัน ได้ทุก turn แถมเราได้ดู life ของเราและ life ของอีกฝ่าย เราสามารถกำหนดเกมให้อีกฝ่ายได้การ์ดที่เป็น key ของเขาได้ยากขึ้นเช่นกัน โอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับ ถ้าเกิดมีประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีความติชมหรือว่าอยากจะคอมเมนต์การจัด deck ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ด้านล่าง ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วผมก็จะได้เผื่ออาจจะได้ปรับ deck ผมให้ดีขึ้นด้วย ขอบคุณครับ